สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ ตอนนี้บรรยากาศน่านอนมากนะฮะ ฝนตก น่าจะตกทั้งวันเลยนะครับ FC พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วเนาะนะ FC ก็เขาเรียกว่าอะไร พรุ่งนี้ก็ต้องมาทำบุญทำทานนะฮะ ที่วัดนะครับเนาะ โอเคนะ ลุงป้าก็จะไปผ้าป่าเนาะนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าพรรษาก็ตั้งกองเงินนะครับ ตั้งต้นเงินนะครับ ไว้แล้วนะฮะ โอเคนะว่า โอเค เราไปดูรอบๆเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปกันดูกันเลย Let's go ไปเลย ไปเอารองเท้าตรงนั้นนะ อ่ะ ฝนตกโปรยๆ หาร่มก่อน วันนี้ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยนะ ผมก็ต้องกินยาเนาะ เตา ดีนะที่มีที่คลุมเตาไว้เนี่ย เอาร่มก่อน ฝนตก ต้นดาวเรืองก็โดนน้ำเนาะ ฝน ก็ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำ รถมา ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดไหม ภาษา โอ้ กระเด็น โอ้ ต้นดาวเรือง โดนน้ำมันก็จะออกดอกสวยนะครับ กลัวมันจะเฉี่ยว น้ำหลาก น้ำหลากไหล ว้าว น้ำนะฮะ เห็นรถป้าคำใสจอดที่นี่ ใช่หรือเปล่า โอ้ เปียกหมดเลย น้ำปลาน้องปูก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน ฟ้าร้องฮะ เปียกปอนด้วยน้ำฝน นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะไปซื้อยาซาร่านะครับผม พอดีรู้สึกปวดหัวมา 2 วันแล้วนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับ ก็จะไปร้านขายยากันนะครับ เนาะ นะครับ ว่าจะไปกันนะครับ แต่วันนี้ก็ฝนตกนะครับ เหนื่อยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับ เป็นอันนึงก็เป็นอันนึงนะครับ เขาก็จะซักผ้าก็ไม่ได้ซักนะครับ นี่คือฝนตกนะครับ รอให้มันแดดก่อนอะไรต่างๆ ไปกัน แล้วก็จะเอาถ้วยไว้นะครับ ก็มาซื้อยานะครับที่คลินิกนะฮะยาซาร่านะครับ ไม่ไหวปวดหัวมากเลยนะครับโอเค ข้าวกันนะครับกินข้าวผมก็จะได้กินยาด้วยเนาะนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับปวดหัวตั้งหลายวันแล้วนะ ก็มีตัวร้อนรุ่มๆเนาะนะฮะเดี๋ยวกินข้าวครับเดี๋ยวก็จะได้กินยากันนะครับผม วันนี้ก็จะกิน ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผม นี่นะฮะ ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ กินข้าวแล้วกินยาเนาะ เอาพ่อ โอ้ย ยาก็เตรียมมาแล้วเนาะซื้อมาแล้ว ซาร่า น้ำ ข้าวเยอะมาก ลอง อ่ะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วเราก็ ว่า กินข้าวหมดแล้วก็ กินข้าวแล้วก็กินน้ำเนาะ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็กินยาแล้ว เดี๋ยวเอาเม็ดปวดหัวอยู่ รู้สึกมันไม่หายเลยเนี่ยนะครับเราก็จะกินยา อันนี้ยาซาร่านะครับ ซาร่า อันนี้เราก็กินยาเสร็จแล้วก็จะนอนพักFC นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามวันนี้ก็พักผ่อนด้วย บายครับผม